สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เกม Steal a Brainrot กันอีกแล้ว ซึ่งหลังจากอัปเดตไปก็มีไอ้หน้าล้อนี่เพิ่มเข้ามา ซึ่งอันนี้ของมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รออันนี้ใหม่อีกรอบ แล้วก็เลี้ยวกีบกับตกปลา ตกปลาเดี๋ยวเราก็จะได้เบ็ดมาใช่ปะ อันนี้มันเนี่ยโอเค ตกปลาน่าจะได้เบ็ดมา อ่ะ จริงด้วยเคมา ตกปลาเลยจังหวะนี้ ไงอะยังไงกด ไงอะ อ่ะ โอเค อึบกด อุ้ยก็ไอ้นี่มานะ
Los Tralaleritos.
อ่า
Trulimero Trulicina.
เบลูก้าเบลูก้า
Tralalero tralala.
เออ อึบ ดึง
Trippi troppi troppa.
เดี๋ยวอันนี้อะไร ใช่ไหม แล้วอ๋ออัปเกรดเอาไปเลย
Los Orcalero.
เออ
Extinct Tralala.
ไม่ใช่นี่ ปึ๊บ ไป ตัวง่ายอะ ตัวไม่ดี อืม สุดท้ายพอดี เทรด เอ ซื้อตัด สต็อปโปลูมิโน กวบไปไหนอ่ะ นึกว่าตัวใหญ่กว่านี้นะตัวค่อนข้างเล็ก ไปเลย กลับมาอีกรอบซึ่งผมก็ให้เดฟไปฟาร์มมามันก็ได้ของมาอยู่บ้างอะนะ เช่นอันนี้ โอเค แล้วก็ อันนี้เดฟก็ไปตกได้มา ปึ๊บ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยวคลิป มันค่อนข้างสั้นไปหน่อยเดี๋ยว เพราะว่าผมต้องไปทำคลิปไอตัว Taco Tuesday ต่อนะ นั่นแหละ เจอกันคลิป Taco Tuesday น่าจะลงต่อไป โอเค